It will. It has to.
Hello ทุกคน นี่คือการทำ reaction กับตัวอย่างล่าสุด และเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายของ
Zack Snyder Justice League นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น Final Trailer แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะฉายทาง HBO Max แล้วก็ HBO Go วันที่ 18 มีนาคมนี้นะฮะ
อย่างที่หลายคนน่าจะทราบกันนะครับว่าแซ็ค ชไนเดอร์เนี่ยเคยเป็นผู้กำกับให้กับหนัง DCEU ประมาณอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกัน Man of Steel กับ Batman vs Superman และความจริงถ้าเกิดเรานับรวมที่เรื่องที่ 3 เนี่ย จะต้องนับรวมเรื่อง Justice League ด้วย แต่เนื่องด้วยว่าแซ็คเนี่ยประสบปัญหาประสบประเด็นที่ทำให้เขาต้องแยกตัวออกจากการทำงานการทำถ่ายหนังไปนะครับ เลยทำให้เขาไม่สามารถ control งานจนจบได้ เลยเกิดเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอย่างที่หลายๆคนได้ดูกันในโรงไปแล้ว ซึ่งเป็นผู้กำกับที่ชื่อว่าจอร์จวีดอนแห่ง The Avenger มาจัดการ แล้วก็เกิดประเด็นดราม่าต่างๆนานามากมายที่ทำให้หลายๆคนเรียกร้องอยากจะดูฉบับที่เป็น Visionary ของแซ็ค ชไนเดอร์และคราวนี้ครับถึงเวลาที่ใกล้และใกล้นี่หมายถึงใกล้กำหนดที่จะมีการออกฉาย และวันนี้คืนนี้กำลังจะได้ดูตัวอย่าง ผมจะว่ายังไงคิดเห็นยังไง เดี๋ยวหลังจาก React จบมาคุยกัน
เรื่องนี้นะครับยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
Let's go.
ป่ะ ก็ตอนนางตายแล้วยัง
ซูเปอร์แมนนะฮะ
ฮะ
โอ้
โอ้โหมีความแซกสูง
อ่า
อ๋อ
Among the stars. Your god is dead.
ความล่มสลายนะครับ เปิดมาล่มสลายกันเลยทีเดียว
มี หลายฉากเลยเว้ย
อันนี้ก็จะเป็นฉากความฝันของแบทแมนนะครับ
There's an attack coming.
ดาร์กซีดนะครับ
This world will fall.
มีไมลอดมีดาร์กไซด์
I'm building an alliance to defend ourselves.
โอ้
How do you know your team's strong enough? If you can't bring down a charging bull, then don't wave the red cape at it.
You were sent here for a reason.
อ๋อ
And even if it takes you the rest of your life,
เหี้ยเหมือนหนังใหม่เลย
find out what that reason is.
โอ้โหซุปเปอร์แมนชุดดำ
อ๋อ
They said the age of heroes would never come again.
โอ้โหโหโห
It will. It has to.
Zack Snyder Justice League
แซ็ค สไนเดอร์
Max Original
We live in a society where honor is a distant memory.
เย้
Isn't that right?
พี่โจ๊กครับพี่โจ๊ก
Batman.
เย้ แม่ สักทีสักทีและแล้วพี่โจ๊กก็มานะครับพี่โจ๊กฉบับจาเล็ตลิโต้นะครับที่หลายๆคนน่าจะได้เห็น
ว้า
snapshot รูปที่ถูกปล่อยออกมานะครับเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ในตัวอย่างนี้นะครับเราก็จะได้เห็นโฉมที่เป็นเต็มตัวแบบเป็นสีๆนะครับแล้วก็มาในซีนที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นช่วงความฝันของแบทแมนที่มันก็จะไปพ้องกันกับช่วงเวลาที่แบทแมนเคยฝันถึงเหตุการณ์อีเวนต์บางอีเวนต์ที่มันเป็นเรื่องยุคในการหลังจากล่มสลายไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็มาน้อยๆแต่ถือว่าเรียกน้ำย่อยได้ในระดับหนึ่งเอางี้ตัวอย่างเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถามว่าไฮไหมส่วนตัวว่าไม่ได้ไฮมากก็เหมือนกับเป็นการตัดรัวๆตัดซีนที่น่าจะสามารถเรียกความสนใจให้กับคนดูทั้งในแง่ของการ overall สิ่งที่น่าจะเป็นทีเด็ดก็คือกลุ่มตัวละคร Justice League ต่างๆนะครับก็จะได้เห็นทั้งไม่ว่าจะเป็น Batman Wonder Woman Superman นะครับ The Flash ตัวของพี่ Aquaman แล้วก็ลงท้ายด้วย Cyborg นะครับทำให้เราได้เห็นภาพคร่าวๆเอางี้ให้เขาว่าคร่าวๆก่อนดีกว่าไม่อยากจะใช้คำว่าเห็นอะไรที่แบบสร้างความตื่นเต้น exciting ได้ทันทีทันใดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเหมือนการเรียกน้ำย่อยการเรียกความรู้สึกให้คนถวิลหาโหยหาและอยากไปดูตัวเต็มที่เป็นภาพยนตร์ฉบับยาว 4 ชั่วโมงด้วยกัน 4 ชั่วโมงย้ำนะครับ 4 ชั่วโมงที่จะออกฉายทาง HBO Max ในต่างประเทศหรือ HBO Go ในประเทศไทยนะครับซึ่งหลายคนที่อยากจะรู้อยากจะได้ดูอยากจะเห็นเต็มตาว่ามันจะออกมาเป็นยังไงสำหรับวิสัยทัศน์ของ Zack Snyder ก็สำหรับประเทศไทยนะครับ HBO Go นะจ๊ะจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับการ Reaction Nerda
ใช้ได้นะฮะ เจเล็ตเลโต้ได้คุยกับแบทแมนละถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนก็น่าจะฟินกันฉากใหม่เยอะมากแล้วก็เหมือนกับเป็นหนังคนละเรื่องเลยเนาะคนละธีมคนละทางเลยอะแล้วก็มีความแซกสูงนะฮะ slow motion เลอะเทอะบ้างนะดีๆบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่นะแต่ก็ฉากใหม่หลายๆฉากเนี่ยก็ทำให้เราเห็นทิศทางของภาพยนตร์Justice League จากนี้นะฮะถ้าเขาจะทำแต่ได้ยินข่าวแล้วๆมาว่าเขาไม่ทำ Warner Brothers ไม่ทำแล้วนะเพราะว่าเสี่ยงไปนะฮะแล้วก็คราวนี้ก็ฉากที่น่าประทับใจจริงๆก็มีรถ Batmobile ที่เป็นแรงบันดาลใจมาจาก The Dark Knight Returns นะซึ่งเป็นแบบคล้ายๆกับรถถังเลยนะคันเบ้อเร่อเลยนะซึ่งต่างมากต่างจากที่อยู่ในจอร์จวีดอนมากนะครับแล้วก็มีฉากที่เปิด ตัว ดาร์กไซด์เยอะมาก เพราะผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบเป็น vision ของแซ็กอะเนาะแล้วก็เขาจะไม่ทำแล้วก็เอาลงเลยแล้วกันอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีโจ๊กเกอร์กับแบทแมนจับมือกันเพื่อที่จะต่อสู้กับกองทัพของดาร์กไซด์ใน Dream Sequence ประมาณนี้ รอดูกันฮะ